พี่น้อง สวัสดีค่ะ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆฉบับเร่งด่วนเร่งด่วน <laughs> เร่งด่วน ขนาดบอกยังลิ้นรัวและเด้งด่วน เออเมื่อกี้ล่างตาเลย เด้อ พี่น้องกินก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวหมูผสมไก่ น้ำใส แซ่บ
จังหวัดจากความแซ่บ
แซ่บ แซ่บคือเก่าพี่น้อง อ่านอ่านว่านะไม่ได้กินดีป่ะล่ะ มาสักคำก่อนร้อนๆเลยนะเนี่ยร้อนเกิน อืม อืม
รู้ไหม
อืม
อืม
อืม แซ่บเสย แซ่บเสย ไก่ผสมหมู อืม โอ้ย
โอ้โห
แซ่บ
อืม อืม
ก๋วยเตี๋ยวเจ้าเก่าเจ้าเดิมข่อยบ้านยายใบ เต็มถ้วยพี่น้อง อืม ห่อนมือได้บัดนี้ ขับดีๆเด้อมือ อืม อร่อยอ่ะ อร่อยนะเนี่ย กินลำบากเนาะ ควันออก อืม อืมทางโค้งอืม อืม อืม อืมโค้งโค้งหนึ่งอืม อืม
ไม่สวยยังน่า
อืม แซ่บ อืม ไม่เอาทิชชู่ขึ้นมาอยู่ว่าอยู่ไหนวะ เอามาไหม
มีข้อความใหม่เข้ามาค่ะ
อ่ะเอาทิชชู่มาอยู่วางไว้ไหนอ่ะ
ลงไปแล้วเหรอ
จังหวะ อืม อืม รีบไหล เอาให้เสือใส่ผ้า ออกมาสั่งก๋วยเตี๋ยว งานด่วนนี่งานด่วน โอ้ยแซ่บอีกทีพี่น้องเลย หลายหลายหลาย อืม
กินแบบทุลักทุเล
อืม
ทุลักทุเลมากเลย
อืม
เอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์นะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เหมือนเดิมช่องคอยนะเด้อพี่น้อง ฝากติดตามกันด้วยนะจ๊ะที่ Facebook เนอะ ก็จะมีของแซ่บๆแบบนี้กินตลอด แล้วก็กินแบบทุลักทุเลบ้างเป็นบางครั้ง บ่อยสุดก็ส้มตำเนาะ อย่าลืมเด้อ อย่าลืมข่อยเด้อ จักคำก่อน ซดน้ำ กินเท้าไก่ก่อน อร่อย เท้าไก่เขาก็นุ่มนะ เธอพริกไปแค่นี้เหรอ มั่นใจเนาะ จะได้ซื้อด้วยนี่
เยอะด้วยนะ
ไม่ถามเลยเนาะ เอาชั่งโลไหมล่ะ เอา
หนักไหมน่ะ
โลหน่อยๆอะนะ
โลหน่อยๆที่
อ๋อ พอเอาก้อนออกแล้วเหลือโลนึงอะนะ
แค่นั้นแหละ เยอะ เยอะก็ทำให้หมดเหมือนเดิม บ้านเต็มเลย
ได้
นี่ขายดี
ได้ ได้ ได้
ไม่ใส่น้อย
ได้ มั่นใจเนาะ
ๆ ใจร้าย
มั่นใจ
เล็กน้อยหน่อย มีพริกอยู่บ้าน
จะได้ด่ากับผัวแล้วพี่น้อง ไปแล้วเด้อ อยู่ในกล่องด่าบ่ม่วน แค่นี้ล่ะ อารมณ์บ่ดีละ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ